เพื่อน
เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ
เลิกกับแฟน
ไม่เอาพี่
หมดสภาพ
ปะ
ไม่ยุ่ง
ไอ้ปาล์ม
ปาล์ม
ไม่
ปาล์ม
bye bye ไม่
ปะ
เร็วๆดิ
ปะลูกไปเลยเลย
อย่าดึงกูเจ็บ
อ่าอ่า
ก็เพราะเจ็บไงถึงต้องท
ไม่เอา
ปะ
ชุดเพื่อนเลอะหมดเลยอะ
เออ
เราเพื่อนจะไปเมกะยังไงอะ
เออไปนอนพักอยู่หอไปกิน
ไม่กะ
ำเร็วๆลุกไอ้ปาล์ม
ต่อ
ไม่กะให้เพื่อนอยู่ตรงนี้
ไปห้องไปห้องไอ้เหมย
ไม่ไป
ไอ้ปาล์ม
หมู
อย่ามันเป็นแบบนี้ดิ
ไม่
เออ
กูตามใจมันกี่ครั้งแล้ว
ไม่
อย่ามาไหม้นะ
ไม่
เร็วๆ
ไอ้ปาล์ม
เอ้ยเที่ยวมัน
เพื่อนเสียใจอ่ะ
มึงไม่ลุกกูตบ มึงจะลุกไม่ลุก
เออ
ไม่ลุกกูเตะ เอาไป
แล้วมันก็ว่ากูอะ
ยัง
อย่าเพิ่งชุดกูเลอะอย่าเพิ่งดู
ไปทางนี้ อ่ะข้าเช็ด
ไม่ลุกกูเตะเร็วๆฟื้น ห้ามเมา เมากูเตะ
เกลียดคนเนี้ย
เออก็ไปปะปะ
มึงอ่ะพากูมาเจอคนนี้
ปะปะ
มึงเรียกกู.